Mari kita cipta sejarah, usaha ditambah keringat dicurah. Ilmu digali, iman ditambah erat, hubungan jalinkan ukhuwah.
และท่านต่อไปนี้นะครับเป็นแขกรับเชิญที่จะมาพูดถึงเรื่องของเศรษฐศาสตร์ครับเศรษฐศาสตร์สำคัญนะฮะแล้วก็แน่นอนทีเดียวครับท่านผู้นี้จะมาพูดถึงมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์ว่าความสำเร็จที่มองไม่เห็นเป็นอย่างไรนะครับขอเชิญพบกับอาจารย์อัดนานอัลฟาริตีนะครับอาจารย์จากมหาวิทยาลัยอัลฟาตอนีครับ
Mari kita cipta sejarah, usaha ditambah keringat dicurah. Ilmu digali, iman ditambah erat, hubungan jalinkan ukhuwah. Bangkitlah akhi, tunaikan janji-janji.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์ ที่จริง ผมได้ถูกเชิญมา รอบสุดท้ายนะครับ คิดหนักเหมือนกันแต่ว่าก็ยินดีถ้า ความรู้ของผมในวันนี้จะให้ประโยชน์กับทุกท่านทุกคนนะครับอินชาอัลลอฮ์ ก่อนอื่นเลยนะครับผมอยากจะให้เรานั้นนะครับ จินตนาการถึงบุคคลที่เราคิดว่า เขานั้นประสบความสำเร็จในชีวิต เราจินตนาการเลยครับผม ยกมือถ้าใครนึกออกแล้ว น้อยนะครับแสดงว่าหลายคนยังนึกไม่ออก อัลฮัมดุลิลละห์ ผมจะถามคำถามแรกในวันนี้ว่า อะไรที่เราคิดว่า บุคคลนั้นนะครับ ประสบความสำเร็จในชีวิต อะไรที่เราคิดว่า เขานั้นประสบความสำเร็จในชีวิต ถ้าเรา list ออกมาเป็น เหตุผล list ออกมาเป็นข้อๆเนี่ยนะครับ ถ้ามันมีแต่วัตถุ เช่นบ้านหลังใหญ่ รถหลายคัน ทรัพย์สินเงินทอง หรือตำแหน่งการงาน มันคงเป็นเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นอย่างที่ทุกคนก็รู้ดี มันอาจจะอยู่กับเราถึงพรุ่งนี้ ถึงมะรืนนี้ หรือถึงสัปดาห์หน้า หรือเดือนหน้า หรือ ปีหน้าก็ได้ ทุกคนรู้ดี ถ้าเราเอาเกณฑ์วัตถุ เป็นเครื่องวัดความสำเร็จ เราลองย้อนไปสมัยของฟาโรห์หรือว่าฟิรเอาน์ เราจะเห็นว่าเขามีคฤหาสน์ใหญ่โต มีพีระมิดซึ่งเป็นสิ่งก่อสร้าง ที่ไม่ได้ใช้เครื่องทุ่นแรงหรือว่าเครื่องจักร สร้างได้ยิ่งใหญ่มากที่สุดเท่าที่โลกเคยจารึก หรือ กอรูน เรารู้ดีคนสนิทของฟิรเอาน์ ที่มีทรัพย์สินมากมายเหลือเกินจนกระทั่ง กุญแจนะครับไม่ใช่หีบกุญแจที่ใช้เก็บทรัพย์สินของเขานั้น ต้องใช้ ผู้ชายที่มีร่างกายแข็งแรงถึง10คนในการที่จะแบกกุญแจของเขาไว้ เราลองจินตนาการถึงความร่ำรวยของกอรูน แต่ ถ้าผมสรุปที่ผมถามคำถามข้างต้น แสดงว่าสองคนนี้คือบุคคลที่สำเร็จที่สุดในประวัติศาสตร์ ที่โลกเคยจารึกใช่หรือไม่ เราทุกคนก็คงจะตอบว่าไม่ใช่แน่นอนเพราะสองคนนี้คือบุคคลที่ ล้มละลายล้มเหลวที่สุด ในประวัติศาสตร์ที่โลกเคยจารึกเช่นกัน เรา ยึด วัตถุเป็นหลัก นะครับถ้า เราขาดสิ่งนั้นแล้วเนี่ยนะครับเราจะรู้สึกว่าเรานั้น หดหู่ เศร้า หมดกำลังใจ ไม่มีแรงบันดาลใจ ไม่มี ไอเดียในการที่จะคิดทำงานคิดธุรกิจคิดหารายได้ เรามัวแต่เครียดกับสิ่งที่เราขาดแคลน ในขณะที่บางคนอาจจะมีพร้อมทั้งครอบครัวมีบ้านมีรถมีครอบครัวมี การงานแต่ว่า รายได้ไม่พอ ก็ยังไม่มีความสุขในชีวิตแค่อย่างเดียวเท่านั้นที่เราขาด เรา ไม่ควรมองที่วัตถุเราควรมองที่คุณค่า หลายปีมานี้ผมคิดว่าอะไรคือคุณค่าของชีวิตที่เราใช้อยู่ ผมยกตัวอย่างสมมุติว่าเรามีเงิน10 บาทสุดท้ายอยู่ในกระเป๋าของเดือนนี้ และลูกของเรากำลังไม่สบายกำลังหิวเราสามารถเอาเงิน10 บาทนั้นไปซื้อโจ๊กซื้อข้าวต้มกลับมาให้ลูกเรากิน ลูกเรานั้น ดีใจยิ้มกับเรา ไข้ลดลง ลูกมองหน้าเราเรารู้สึกดีมากเรารู้สึกดีใจรู้สึกมีคุณค่ามากๆคุณค่านี้ไม่สามารถที่ จะตีราคาได้ด้วยเงิน แต่เราใช้เงินเพียงแค่10 บาท นั่นคือคุณค่าที่เราควรจะมอง เราควรขอบคุณชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คุณค่านั้นที่เราได้รับต่างหาก ไม่ใช่ เรามัวแต่เสียดายว่าเงิน10 บาทนั้นกำลังจะหมดไปในกระเป๋า จริงไหมครับ อันนี้ต่างหากที่เรา มอง กุรอานสอนผมให้มอง วัตถุในโลกนี้เนี่ยคนละมุมมอง ให้มองถึงคุณค่าที่เราได้รับ ถ้าสมมุติว่าคุณค่าที่เราได้รับนั้นเราดีใจ เหมือนกับเราได้รถใหม่บ้านใหม่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับเราจะตัดสินว่านั่นคือความสำเร็จ ใช่ไหมครับ ความสำเร็จเราดูได้ยังไงก็เขามีบ้านใหม่หลังใหญ่ ความสำเร็จรู้ได้ยังไงก็เขามีรถใหม่หลายคันใช่ไหมครับ ความรู้สึกตอนที่มีบ้านใหม่รถใหม่มารู้สึกว่าสำเร็จในชีวิต ถ้าเรายึดหลักนี้นะครับหมายถึงว่าความดีใจความรู้สึกดีเหล่านั้นไม่จำเป็นต้องในรูปของทรัพย์สิน แต่เป็นในรูปของคุณค่า ดังนั้น เรามองไม่เห็นความสำเร็จที่อัลลอฮ์ให้เรา เรามองไม่เห็นความสำเร็จที่เรามีอยู่ในตัว ทุกท่านรู้สึกไหมครับว่าเราเนี่ยในทุกวินาทีเรากำลังได้รับณตอนนี้เราก็กำลังได้รับ ไม่เพียงแค่เราเป็นผู้ให้นะครับเราเป็นผู้ได้รับตลอดเวลา เรามองไม่เห็นความสำเร็จที่อัลลอฮ์ให้มือเรา หยิบจับอะไรก็ได้ ช่วยเหลือ ลูกช่วยเหลืองานบ้านทำงาน หาเลี้ยงชีพอัลลอฮ์ให้ความสำเร็จเราขาสองข้างเดินเหินไปไหนก็ได้ อัลลอฮ์ให้ความสำเร็จเราให้ดวงตาที่สามารถมองครอบครัวเรามองลูกของเรา มองมัคลุกของอัลลอฮ์ที่สร้างสวยงาม เรารู้สึกดีใจมีความสุข ถามว่า อัลลอฮ์เคยหยุดให้สักวินาทีไหมครับตาเราบอดสักหนึ่งวินาทีมีไหมไม่มีแสดงว่าเรานั้นได้รับตลอดเวลา เรา มองไม่เห็นความสำเร็จที่อัลลอฮ์ให้ต่อให้เรามีรถแต่ว่ารถเราคันเล็ก ก็สามารถพาเราไปไหนมาไหนได้ ถ้าเราเทียบยุคของเราไปยุคของนบีสุไลมานอะลัยฮิสสลามนะครับนบีสุไลมานสามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้ใน1วัน ในการใช้ระยะเวลาการเดินทางด้วยเท้าเนี่ย1เดือน เราก็เช่นกัน เราสามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้เร็วเหมือนกับนบีสุไลมานเลย เราต้องขอบคุณชุกรอย่างมาก นะครับ อีกอย่างที่ผมอยากจะ กล่าวในที่นี้ก็คือ ความสำเร็จที่เรามองไม่เห็นนั่นนะครับเพราะเรามองไม่เห็นเพราะเราไม่รู้สึกตัว ผมคิดว่านั่นคือเหตุผลที่เราไม่มีความสุขในชีวิต เหมือนตอนได้บ้านใหม่ทุกคนในที่นี้ใครมีบ้านใหม่เพิ่งขึ้นบ้านใหม่บ้างครับไม่กี่เดือน ใครมีรถใหม่บ้างป้ายแดงเลยเพิ่งถอยมาเลยมีไหมครับยกมือ ความรู้สึกตอนนั้นรู้สึกอย่างไร รู้สึกมีความสุขไหมครับ มี รู้สึกดีใจไหมครับมี ใครมาทำอะไรหน่อยก็ไม่เป็นไรวันนี้เป็นวันดีได้รถใหม่ไม่โกรธ ซึ่งเราต้องคิดอย่างนั้นทุกวันเพราะเราได้ทุกวัน อัลลอฮ์ให้เราทุกวันทุกวินาทีเราต้องมีความสุข และนั่นคือเหตุผลที่เราขอบคุณน้อยไป เวลาเราละหมาดเราสุญูด เวลาเราไปละหมาดที่มัสยิดเนี่ยนะครับเราไปเพื่อที่จะขอบคุณ แต่ถ้าเราไม่มีสิ่งนี้ความสำเร็จที่มันมองไม่เห็นนี้การไปละหมาดของเรานั้นขี้เกียจอย่างมาก นะครับรู้สึกว่าไม่เป็นไรไม่ไปก็ได้ค่อยไปพรุ่งนี้ แต่ถ้าเรารู้ว่าเรากำลังได้รับอยู่ตลอดเวลา เรากำลัง ถูกให้โดยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะขยันละหมาดเราจะขอบคุณอย่างสุดซึ้งซึ่งสุญูด1ชั่วโมงก็น่าจะไม่รู้สึกอะไรเพราะเรากำลังซึ้งกับสิ่งที่อัลลอฮ์ให้ นะครับอัลฮัมดุลิลละห์ ต่อมาพูดถึงเรื่องการหารุสกีหาเงินนะครับ ในยุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่ ไร้พรมแดนยุคที่คนธรรมดาคนหนึ่งสามารถมีพลังมีอำนาจในการที่จะสร้างตัวเองสร้างแบรนด์ตัวเองสามารถที่จะให้ประโยชน์กับตัวเองโดยไม่ต้องรอองค์กรสมัยก่อนเนี่ยต้องรอองค์กรใหญ่ๆแต่สมัยนี้คนคนหนึ่งสามารถมีพลัง มีความรู้มีความเชี่ยวชาญที่จะให้ประโยชน์กับทุกคนได้ ใครที่อยากจะมีรายได้เยอะๆเราก็สร้างคุณค่าสร้างสินค้าที่มีประโยชน์สร้างบริการที่สามารถช่วยเหลือ มนุษย์ ทั้งโลกนี้ 7,000 ล้านคน ยิ่งเราสร้างประโยชน์ให้มากคนเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งรวยเท่านั้นถ้าคุณอยากจะรวยจริงๆแต่ในอิสลามการค้าขายไม่ใช่แค่เพียงเงินทอง นักธุรกิจมุสลิมเนี่ยนะครับ เงินของเขาไม่ได้อยู่ที่ใจแต่เงินของเขาอยู่ที่มือพร้อมที่จะ ออกตลอดเวลาถ้ามันมีคุณค่า และไม่ผิดหลักคำสอน แต่ ในยุคนี้ เป็นยุคที่อุดมสมบูรณ์ที่ทุกคนนั้นสามารถกอบโกยได้เต็มที่มีความรู้ในอินเทอร์เน็ต ที่สามารถอ่านเรียนโดยไม่ต้องเข้ามหาวิทยาลัย คุณสามารถที่จะพัฒนาตัวเองให้เก่งให้เชี่ยวชาญได้แต่มีอีกหลายคนที่ไม่สนใจสิ่งเหล่านั้น ยังมีอีกหลายคนที่แย่งงานวันก่อนผมเห็นงาน สมัครหนึ่งตำแหน่งมีคนสมัครถึง 10,000 คนเลยทีเดียวซุบฮานัลลอฮ์นะครับ เพราะฉะนั้นในยุคนี้เป็นยุคที่ยุคทองทุกคนต้องกอบโกยพัฒนานะครับพัฒนาตนเองให้ได้นะครับ ดูอาอย่างเดียวไม่สามารถที่จะทำให้ เรานั้นมีเงินออกมาจากหลังคาหล่นมาจากหลังคาได้เราต้องเริ่มทำ เราต้องเริ่มปลูกต้นไม้จึงจะมีผลไม้ออกมา สุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะฝากนะครับทุกท่านทุกคนว่าเรานั้นเป็นยุคที่ อำนวยความสะดวกอัลลอฮ์ให้อินเทอร์เน็ตให้เป็นยุคที่สะดวกสบาย เราต้องใช้ประโยชน์มันให้เกิดประโยชน์มากที่สุด นะครับ คำถามสุดท้ายผมจะเน้นย้ำแล้วให้พวกเรากล่าวอินชาอัลลอฮ์ดังๆนะครับพร้อมๆกันว่า เรานั้น จะขอบคุณสิ่งที่เรามี และ จะพัฒนาตนเองเพื่อความสำเร็จในโลกนี้และโลกหน้าอินชาอัลลอฮ์ ญะซากัลลอฮ์ค็อยร
ยะซากัลลอฮุค็อยรอนครับคุณอัดนานอัลฟาริตีครับ
Tanggungjawab lebih banyak dari masa. Keampunan lebih besar dari dosa.